สวัสดีครับผม วันนี้ จะมารีวิว ล้อคาร์บอนขอบ 50 มิลลิเมตรของ visp ถูกไหม visp VISP อ่านอะไรวะ แล้วแต่อ่านเลยแล้วกัน เอา visp แล้วกัน ผมเรียกมัน visp แล้วกัน เนี่ยจะมารีวิวมันสักหน่อย วันนี้ไปลองปั่นมา ถ่ายวิดีโอไปด้วยกล้องติดอก พอ ผมหมอบลงไปปุ๊บมันจิ้มดินอย่างนี้ <laughs> ก็เลย ไม่ได้ลงเลย เทป เฟลเลย ก็เอามา บอกหน่อยแล้วกันว่าเราปั่นแล้วมันรู้สึกยังไงแล้วกันเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ปั่นแล้วก็ลื่นดีครับ ผมขอเทียบกับซีโรโค่ครับ มันก็ลื่นดี ไหลดี คงความเร็วได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่ง มันไม่ต่างกับซีโรโค่เท่าไหร่นะ ผมสังเกตดูนะ แต่ถ้าหมกกลุ่มนี่น่าจะสบายอ่ะ เพราะผมเคยใช้ขอบสูงพวกนี้มันหมกกลุ่มสบายเลย 40 นี่นิ่มๆ ไม่รู้เรื่องหำอะไรเลย นิ่มมาก แต่ให้มาปั่นเองแบบเดียวๆ ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยสู้ลมเท่าไหร่ เจอลมข้างนี่มีเป๋อยู่ แต่ใส่แล้วมันก็ รวมแล้วก็หล่อดีครับผม โอเค ถ้าเอาไปดูดพวกขาแรงเนี่ยบอกเลย 40 บวก ชิวๆอะสบายอะดูดขาแรงสบายมากบอกเลย แต่ถ้าเราไปปั่นเอง 40 บวกก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยอยู่ ผมลองวันนี้ผมไปลองมาก็เหนื่อยอยู่ ก็ จะบอกอะไรต่อดีวะ นึกไม่ออกงั้นก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ